เอาละก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับ LGR l e g a l i s Online นะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็มีคนทักเข้ามาถามในเพจอะไรมากมายนะว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นโควิดหายหรือยังแอดมินอะไรอย่างนี้ Arkarus เป็นยังไงบ้างเกมโน้นเกมนี้ได้เล่นหรือเปล่านะ ก็ต้องบอกเลยนะ ทุกคนว่าเราอะเล่นทุกเกมอะดู เล่นทุกเกมจริงๆนะ ตอนนี้ก็กำลังปล่อยฟาร์ม A3 อยู่นะ แล้วก็มี Gunship Battle นะที่ยังเล่นอยู่ แล้วก็จะมี อะไรนะ เกมอะไรอีกอะเกมทำฟาร์มอีกนะ แล้วก็มี เกม VD Land อีกนะ ทำฟาร์มที่อีกอันนั้นเป็น อะไรนะ Pandora อะไรสักอย่างแพนโดเนียสักอย่างนี่แหละนะ เป็นเกมทำฟาร์มสายฟรีเล่นได้นั่นเองเนาะ ก็จะเอามาอัพคลิปหลังๆให้เพื่อนๆดูละกันสำหรับวันนี้มาในส่วนของ Arkarus กันก่อนนะ ก็ถ้าเสียงติดขัดแล้วก็หายใจไม่ทันยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ายังไม่หายดีเลยนะคะเพื่อน อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูราคาเหรียญ AKS กันก่อนนะ ณ จุดนี้ที่เราอัดคลิปเนี่ยวัน ที่ 4 มีนาคมนะคะทุกคน ก็ราคาเหรียญเนี่ยอยู่ที่ 0.2493 นะ ถ้าแปลงเป็นเงินบาทนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.493 เนาะ คูณ 33.5 ไปเลยนะ ก็จะอยู่ที่เหรียญละประมาณ 8.35 บาทนะ 8.35 บาท โอเค เราก็จดไว้ก่อนเนาะ 8.35 แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูรายได้ในเกมนะ ซึ่งเราเนี่ยซื้อเจ้าตัวแพ็คกลางนะคะทุกคน มันจะเป็นแพ็คตรงกลางนะ เดี๋ยวหาแป๊บว่ามีหน้าตาให้ดูไหม เขาน่าจะเอาออกจากหน้าแรกไปแล้วแหละเนาะ โอเค เจอแพ็คแล้วนะ จะเป็นแพ็คนี้นะคะทุกคน Mysterious Container นะ ที่เราได้ทำการซื้อไปนะ ราคาอยู่ที่ 320 ดอลนะ ก็รวมๆแล้วประมาณ 11,000 12,000 นะ แล้วก็ ในส่วนของกล่องตัวเนี้ยเราได้เปิดเป็นคลิปที่แล้วแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะว่าเรามีตัวอะไรบ้างแล้วก็เปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ แต่วันนี้เราจะมาพูดคร่าวๆแล้วกันนะว่าแต่ละกล่องมันได้อะไรบ้างนะ ความแตกต่าง ก็ กล่องแรกเลย Surprise Box นะSurprise Box กล่องนี้นะราคาอยู่ที่ 80 ดอลนะ หรือว่า 2,500 จะได้ตัว robot 1 ตัวนะคะเพื่อนสำหรับใครที่งบน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อกล่องนี้ได้นะ ราคาเริ่มต้นที่ 2,500 นั่นเอง แล้วก็กล่องตรงกลางที่เราซื้อเนี่ยมันจะได้ตัว robot 4 ตัวนะ แล้วก็ได้ add-on 1 ตัวนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กล่องใหญ่จะเป็นกล่อง cargo นะ กล่องนี้จะได้ตัวละครถึง 8 ตัวนะ แล้วก็มีการันตีนะ การันตี 1 ตัวก็คือ SSR SR หรือว่า R 1 ตัวเลยนะ แล้วก็จะได้เจ้าตัว Add-on 2 ตัวรวมไปถึง Mothership ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในเรื่องของ Mothership นะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ เจ้าตัวยานลำนี้จะได้จากกล่อง cargo เท่านั้นนะ ใครที่ไม่ได้ซื้อกล่อง cargo ก็จะไม่ได้ยานลำนี้นะ ยานชื่อว่าโอนิมุชะเหรอ น่าจะใช่นะ โอนิมุชะอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเพื่อนด้วยละกัน แล้วก็ส่วนคนที่ซื้อกล่องอื่นๆเนี่ย หรือว่าไม่ได้ซื้อกล่องเนี่ย ก็จะได้ยานลำนี้ฟรีเลยนะ แต่ว่าไม่ซื้อกล่องมันก็เล่นไม่ได้เนาะ ก็เขาจะแจกยาน The Ark ตัวนี้ให้เรานั่นเอง ยานมีความสำคัญยังไงนะ ก็คือว่า นี่ในเกม 1 วันเนี่ย เราจะมี Energy ตรงเนี้ย 100 ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า Energy ตรงนี้หมด ก็เท่ากับว่าเราอ่ะมีหุ่นกี่ตัว เราก็สามารถใช้ Energy ได้แค่นี้นะ ก็คือสมมุติว่าคุณอ่ะมีหุ่น 8 ตัวใช่ไหม 8 ตัวเนี่ยก็จะตีได้ กี่ 5 5 4 เดี๋ยวนะ ตัวหนึ่งมัน 20 เนาะ 5 ตัวมันก็ 100 ใช่ไหมเท่ากับว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถตีได้สูงสุดแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะ หลังจาก ครบ100 เนี่ย Energy เราก็จะหมดสมมติคุณมีอยู่8 ตัวใช่ไหมอีก 3 ตัวคุณก็จะใช้งานวันนี้ไม่ได้นะ เท่ากับวันนี้ เสียฟรีๆไปเลย 3 ตัวที่เราไม่ได้เอามาตีนะ พอเก็ตไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงบอกได้นะเพื่อนๆก็คือเอาง่ายๆมันคือ energy สำหรับการใช้ในแต่ละวันนั่นเอง ยิ่งเรามีหุ่นเยอะเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดนะ ในส่วนของ energy เนี่ย เพื่อให้ตัวละครเราเนี่ยมีจี้พอที่จะเอาไปตีดาวนั่นเองนะ อ่ะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆมีกี่ตัว 8 ตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ เจ้าตัวอันเนี้ย energy เนี่ย 20 นะ20 เท่ากับว่า 8 2 16 ใช่ไหมเราจะต้องมีEnergy เนี่ย 160 Energy นะ เราถึงจะตี 8 ตัวได้นั่นเอง นี่ เท่ากับว่าเราจะต้องอัพให้เป็นเลเวล2นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อกล่อง cargo นะ แล้วถ้าคนที่ซื้อกล่อง cargo มาแล้วเนี่ย1วันเนี่ยเขาจะสามารถ ตีได้200เลยนะเท่ากับว่าเขาไม่ต้องอัพเพิ่มนะ เพราะว่า8ตัวที่เขาได้มาเนี่ยมันใช้ Energy แค่160นะเท่ากับว่า200เนี่ยเพียงพอต่อการตี1วันยกเว้นเขาจะซื้อเพิ่มนั่นเองนะสมมติว่าเขาซื้อกล่อง cargo 1กล่องใช่ไหมได้8ตัวแล้วก็กล่องตรงกลางเนี่ยที่เราซื้อเนี่ยได้อีก4ตัวเท่ากับเขามี12ตัวนะ12ตัวเขาก็ต้องอัพเป็นเลเวลที่2นั่นเองนะเพราะว่าจะได้จี้320นะเขาจะได้แบบ มาตีได้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมันก็ไม่มีอะไรยากนะ วิธีการอัพยานเนี่ยก็คือประมาณนี้แค่แตกต่างกันตรงenergy ในการใช้แต่ละวันเท่านั้นเองเนาะก็เคลียร์ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู รายได้ในแต่ละวันกันนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีดาวให้เพื่อนดูด้วยละกันนะ เดี๋ยวไปที่ Battle นะ แล้วก็ตอนนี้เราตีดาวแลทิ้งไว้อยู่นะเพื่อน ถ้าสังเกตอาจจะเห็นเต่า ของเราอยู่ไหนนี่เต่าตัวนี้นะที่เรา ตีทิ้งไว้นะก็เหลือ HP อีก 2,500 นะเราถึงจะได้ 3,800 เครดิตนะซึ่งวันนี้มันต้องตายแน่นอน อ่ะวิธีการตีเนี่ยก็แค่เราดูธาตุตรงนี้นะหรือว่าจำเป็นสีก็ได้นะง่ายๆก็คือ อ่ะการวนลูปแบบนี้นะสีฟ้าชนะสีแดงสีแดงชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีเหลืองเราสามารถตีสีตรงข้ามได้นะ สีตรงข้ามเราไม่แพ้ทางนะก็น้ำเงินอ่ะตรงข้ามกับเขียวได้เหลืองตรงข้ามแดงได้นั่นเอง ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะ เอาสีน้ำเงินตีเจ้าตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นตรงข้ามเนาะ ก็จริงๆ power มันเนี่ย588นะแต่ว่าเราตีดาวแลนะมันก็เลยจะเข้า damage มันจะเข้าน้อยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราตีให้ดูเลยปึ๊บ ชิงจริงๆมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าเราได้เปิดไหมอ่ะเดี๋ยวขอเปิด เปิดเอฟเฟกต์นิดนึง ปิดอันนี้เปิดเอฟเฟกต์โอเค ตี เอา กดผิดเหรอ กดผิดทุกคน ตีตรงนี้ไปเปลี่ยน robot อะไรล่ะชวก โห เข้าแค่42โอ้ holy shit ปึ้ง เข้าน้อยมากนะเข้าน้อยมาก เราก็จะไปพึ่ง ตัวแรแล้วกันนะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยน อันนี้ของเราจะเป็นธาตุสีแดงเนาะก็จะชนะสีเขียวนะเราก็จะ ตีมันตายง่าย ปึ้งโอเค weakness damage คูณ 1.2 นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลองตีอีกทีแล้วไปใส่ add-on ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะมีแบบว่า damage เพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนาะ โอเคปึ้ง เข้าเท่าไหร่ เข้า 1,700 เลยนะเห็นไหมเฮ้ยได้โบนัสติดคีด้วยนะทุกคน 1,700 จริงๆตะกี้มัน800กว่าปะ อ่ะแล้วก็มีตรงนี้อีก400นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาตัวแรมาดีกว่า จะได้ไม่เปลืองนะโอเคคาดว่าตีรอบนี้น่าจะตายนะ ปัง โอเคยังไม่ตายว่ะทุกคนโอ้46ดังนั้นต้องเปลี่ยนเอาน้องคอมมอนมาจัดการ ปึ้ง ตายซะ เรียบร้อยนะทุกคนเฮ้ยติดคีคูณ3ไปดี ได้มา 3,800 นะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็มีเหรียญเครดิตในเกมอยู่ที่ 7,000 แล้วนะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เหรียญตรงนี้นะทุกคนโหรวยตายเลยเราต้องเอาเครดิตตรงนี้เนี่ยไปแปลงก่อนนะเป็นเหรียญ อะไรนะ AKS แปลงเป็นเหรียญ AKS ก่อนนั่นเองซึ่ง1เหรียญ AKS เนี่ยก็เท่ากับ25เครดิตนะคะทุกคน เดี๋ยวเราหาให้ดูนะ นี่ตรงนี้นะเขาบอกว่า1 AKS เท่ากับ25เครดิตอ่ะเท่ากับว่าเราต้องเอาไปแปลงก่อนนะเป็น 7,000 หาร 25 เนาะ25 เราจะได้มา280 AKS นั่นเองนะซึ่ง280 เราก็จะเอาไปคูณกับ 8.5 หรือ 8.4 วะทุกคน 8.4 ใช่ไหม นี่ก็ นี่อันนี้คือรายได้2วันนะ อ่ะ2วัน ซึ่งวันนี้เรายังตีไม่จบเลยนะ ก็จะได้มาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะตกวันละพันก็ไม่แย่นะทุกคนเราลงทุนไป 10,000 นะก็ ซิ่งซิ่งอยู่นะก็10วัน ประมาณนี้ถ้าเหรียญไม่ลงนะแต่ถ้าเหรียญลงก็ยืดระยะเวลาการคืนทุนไปอีกนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองรวมรายได้เมื่อวานกับวันนี้เลยนะเพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นเมื่อวานเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ไม่ตีดาวแรและดาวแรมันตียากนะเดี๋ยวเราไปตีดาว uncommon ดีกว่านะ จะได้ 1,600 เครดิตนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ add-on กันด้วยนะ ไปใส่ add-on กันเลยดีกว่า ใส่ยังไงวะเราก็ยังไม่เคยใส่นะคะเพื่อนๆก็ขออนุญาตงมสักครู่ add-on เนาะ น่าจะไปที่ตัวละครเราปะ อัปเกรดเหรอ นี่ไงนะ เราสามารถใส่ part ได้ด้วยนะตรงนี้ แต่ยังไม่มานะตอนนี้เราจะใส่ได้แค่ add on เขาบอกว่า change to loss durability when attack โอเคก็คือเราจะมี 6% นะ มีโอกาส 6% ที่เราจะไม่เสียเนี่ย energy ตรงนี้นั่นเองนะ ไม่ใช่ energy สิ มันคือความเสียหายนะ แต่ว่ามันคือนี่แหละ energy แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาออกได้จนกว่า dev เนี่ยจะเพิ่มฟีเจอร์เอาออกให้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกตัวนะ อ่ะ โอเค ใส่ไปเลย โอเค หลังจากนั้นเราจะลองไปตีกันนะเพื่อนๆว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า ใส่เพิ่มแล้วมันอัตราการออกมันมีเยอะไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีดาว uncommon ปึ๊บ จะตายไหม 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 uncommon โห HP 4,000 อ่ะ เราตีสีเขียวได้นะ สไปกับวิสปอร์ตเราก็ตีตัวนี้ดิ ตัวนี้มัน HP น้อย 20 double cost of attack 1% ได้หุยอันนี้ โห จริงเหรอ One chance to die after ตืด damage เราลองไหม แต่อันนี้มัน 5,000 นะเราลองอันนี้ดีกว่าไม่เสี่ยง อ่ะ ก็ธาตุน้ำเงินชนะธาตุเขียวนะ ก็โอเคตีไปเลย เจ็บ เข้า 700ว่ะทุกคน เอาว่ะ ติดคีอ่ะ common ปัง common common ก็โหดนะฮะ common ก็โหดนะ บอกเลย โอเค แล้วก็เปลี่ยนตัว rare มา ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเยอะก็ต้องขออภัยนะคะ เพื่อนพอดีแบบอัดตอนเช้านะ แล้วแบบคนออกไปทำงานกันเยอะแยะเลย ก็จะมีเสียงรถเกิดขึ้นนะ <laughs> ติดคีติดคีติดคีเป็นไง คูณ2อีกทีตายเลย ปัง อุ้ยไม่ตาย โอ้โห รู้งี้ รู้งี้ รู้งี้เปลี่ยน เอาตัวนี้มาตี รอบเดียวก็แตกแหละเมื่อกี้ โอ้โห พลาด เสียดายอะ เราไม่มี common มาตีแล้วดิ ก็เสียดายนะเนี่ยมันจะรีทุกๆ9ชั่วโมงใช่ไหมอะ น่าจะใช่ ถ้า อย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอา common มาตีอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆรออีก9ชั่วโมง ก็ตอนนี้กำลังเพิ่ง8โมงเช้าอยู่เลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนอนแล้วก็ตื่นมาแล้วถ้าไอตัว common มันรีเจ้าตัว Energy มา1หลอดเนี่ย2ตัวเราก็ตีตัวนี้ตายแล้วนะก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะได้รวมไปเลยนะก็คือวันนี้กับเมื่อวานนะ 7,000 บวกกับ 1,600 นะ ก็ได้มา 8,600 เครดิตนะซึ่งเราก็ต้องมาหาร 25 เท่ากับ 344 AKS นั่นเองนะก็คูณกับราคาปัจจุบันคือ 8.4 บาทต่อเหรียญ เท่ากับว่า 2 วันนี้เรา ตีมาได้วันละประมาณ 1,400 นะตีกลมๆ ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆสำหรับเกม Arkarus นะ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ละกันนะคะ โอเคก็สำหรับเจ้าตัว add-on เนี่ยถ้าใส่ไปแล้วมันอัตราการออกมัน 6% นะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็คิดว่าน่าจะออกบ้างอยู่นะเพราะว่าอัตราการติดคีเนี่ยมันก็ ออกอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือ ภาพรวมของเกม Arkarus นะคะทุกคนสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปพูดคุยในกลุ่ม Telegram ได้นะจะมีเพื่อนๆคอยตอบอยู่ตลอดนะถ้าอยากได้คำตอบแบบเรียลไทม์นะแต่ถ้าอยากถามอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นใต้คลิปได้เหมือนกันนะแอดมินก็จะมาตอบนะแต่ว่าบางทีก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยว่างนะคะทุกคนไม่ค่อยได้ มาทำคลิปด้วยนะก็ต้องรักษาสุขภาพกันต่อไปนะถ้าฟังจากเสียงแล้วก็น่าจะรู้นะว่าเสียงยังไม่หายดีนั่นเองนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Arkarus มีประมาณนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเรากันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสำหรับวันนี้ see you again bye จ้า